พ่นไปแล้วครับ เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ ไปแล้วนะครับ24ใบ ไปแล้วครับ ด้านเดียวเด้อพี่น้องด้านเดียวบ่แม่นหลายด้านเด้อ <laughs> ด้านเดียว ด้านเดียวนะครับ ตู้โลอีกจักหน่อยครับเขาเอาเสียงกลางแหลมให้มันแล้วซะก่อนนะครับกลางแหลมมันแล้วซะก่อนเมื่อเช้านี้ฝนตกครับพี่น้อง แต่อย่างที่พ่อบอกครับพอฝนตกปุ๊บเขาก็ยกเต็นท์ออก <laughs> ไอ้ฝนตกปุ๊บเขาก็ยกเต็นท์เข้ามาฝนไม่ตกเขาก็ยกเต็นท์ออกนะครับ นี่ ภาวนาอย่าตกเด้อมื้อนี้แดดนะคักรถมื้อนี้แดดนะคักรถ ตอนนี้ไปแล้ว24ใบครับตอนนี้ไปแล้ว24ใบ เบิ่งว่ามื้อนี้เขาสิแล้วจักโมง <laughs> คาดว่าสิบ่2 ทุ่มซะเด้อครับผม ไปครับไปเบิ่งอย่างอื่นครับ นะครับวิธีการพ่นเฮา โลกสวยด้วยมือเรานะครับโลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยมือเฮานะครับ บ่แม่นอันนั้นอย่างเดียวได้กับติดท่อนโลโก้ใหม่หมดเลยครับบ่ธรรมดาเด้ ปรุงแต่งน้องสักหน่อย ทีมงานเฮา ลูกก็ผมจัดไป จัดไป ซื้อฮอดถังลมใหม่พุ่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทีมงานลูกขอบคุณสุขุสุขคนนะครับขอบคุณสุขุสุขคน ครับ เปียวยางมาเนี่ยพ่อ
เอายางครับยางรถ
เอายางใส่รถหกล้อสิเห็นยังไง
ครับผมยางมาเสะว่างนี่ครับว่างคนโต
ทีมงานเราครับโอ้ยละครับใส่ยางไม่ได้ครับพี่น้องครับ ยางนี่ก็ยางใส่ได้อยู่ด้วยครับแต่ว่าเอามาใส่งาน <laughs> ยางรถหกล้อเขาครับยางรถหกล้อเขา คาดว่ามือนี้ แล้วนะครับคาดว่าได้ครับคาดว่า แล้ว อันนี้คือที่พ่นแล้วได้ครับพี่น้อง ที่พ่นแล้ว ปันว่าของใหม่ผุนละครับพ่นแล้วนะครับปันว่าของใหม่ผุนละ อ่ะมือนี้ต้องเสร็จ ชุดนี้ไปแล้วครับผม ชุดพี่ครับ มาแล้วครับรถไถนามาแล้ว เดี๋ยว โอเคครับ
ใส่ที่เราได้นะ
นะโอเคครับ
ใช่ก็
พร้อมลุย มาจับไปทำไมน้ำเด้เล็กเล็กเล็ก เจ้า เอา มื้อนี้6 ทุ่มจ้ะ <laughs> อ้าวอ่อนแล้ว มีสปอตไลท์เปิดให้อยู่ รถ ครับแจ๋ว อ่ะ ทางนี้ต้องแล้ว